สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ เป็นผัดพริกสด หอยแมลงภู่นะครับ ก็มีนี่ครับมีพริกสดครับตำกับกระเทียมครับ มีถั่วฝักยาวหั่นซอยอย่างนี้นะครับ ชิ้นเล็กๆ ประมาณนี้ แล้วก็แล้วแต่ขนาดที่เราอยากทานนะครับผม แล้วก็มี หอยแมลงภู่ครับ เอาที่นึ่งสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับเมนูนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันนะครับ พอร้อนแล้วก็ใส่พริกสดลงไปเลยครับ พริกที่ตำกับกระเทียมนะครับ ผัดให้ หอมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ก็ใส่ถั่วฝักยาว
นะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยครับ ถั่วฝักยาวก็สุกง่ายอยู่แล้วครับ เราใส่ หอยแมงภู่ลงไปเลยครับ อันนี้ซื้อแบบ สำเร็จรูปมานะครับ ใส่แพ็คมา
ร้อน
ผัดให้เข้ากันครับ หอยนี้เราก็สุกอยู่แล้วนะฮะผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราปรุงรสเลยครับ ปรุงรสครับ ใส่ซอสหอยนางรมไปครับ ต้องมีฮัตเชยแน่นอนครับ กลิ่นพริกขึ้นกระจายขนาดนี้ครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผัดให้เข้ากันครับผม นี่ครับ น่าทานมากๆเลยครับ
ใส่น้ำนิด
ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงฮะ ให้มีคลุกคลิกนิดนึงครับ ผัดไม่นานครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูง่ายๆครับ ตักใส่จานเลยครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูง่ายๆครับ ผัดพริกสดหอยแมงภู่ครับ หรือจะเป็นเรียกเป็นอะไรเดีย ผัดถั่วก็ได้นะฮะ แต่นี่ฮะพริกสดทั้งนั้นเลยครับ อร่อยแซ่บแน่นอนครับ วันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืม Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ